ไรสองชนิดเนี่ยเขาจะชอบตรงบริเวณที่อ่อนๆ
ไรชอบเหมือนพี่เลยนะ
พี่แจ๊คอย่าเพิ่งโยนเข้าตัวเองค่ะ
<laughs> โอเคโอเค
แมลงวันพริกนะคะตัวเต็มวัยเพศเมียเนาะเขาก็จะมาไข่ไว้ที่ผลพริกค่ะมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนแล้วตัวหนอนเนี่ยมันก็จะชอนชัยกัดกินผลพริกทำให้ผลพริกของเราเน่าผลผลิตของเราก็ลดลง
อืม อืม ส่วนด้านวิธีการจัดการนะครับเบื้องต้นเลยคือเราต้องดูแลแปลง
ศรแดงเสนอ เพาะรู้คู่เกษตร
สวัสดีค่ะนกค่ะ
สวัสดีครับ แจ็คแป๊บเดียวครับผม
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ
เพาะรู้คู่เกษตรกับศรแดง
เพาะรู้คู่เกษตรกับศรแดงวันนี้เสนอตอนอะไรคะพี่แจ๊ค
โรคและแมลงในพริกครับผม
อันนี้เราเรียกว่าโรคไวรัสใบหงิกเหลืองในพริกค่ะพี่แจ๊ค
เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะใส่แว่นอยู่
เหลืองไหมคะ
เฮ้ยโอเคเหลืองจริงด้วยน้องนกเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ครับน้องนก
โรคไวรัสใบหงิกเหลืองนะคะพี่แจ๊คมันเกิดจากแมลงหวี่ขาวเป็นแมลงพาหะค่ะนำพาไวรัสเข้ามาสู่ต้นพริกเราความรุนแรงหรือว่าความเสียหายที่มันเกิดแก่พริกเนาะก็อย่างที่พี่แจ๊คเห็นว่าใบมันจะหงิกใบมันจะเหลือง
ลดรูปลงใช่ไหม
ลดรูปลงทำให้พื้นที่ใบในการสังเคราะห์แสงมันลดลงนะคะส่งผลให้ต้นพริกเราเนี่ยอาจจะชะงักการเจริญเติบโตต้นแคระแกร็นก็เลยส่งผลให้ผลผลิตพริกเราอ่ะไม่ดีนอกจากว่ามันจะแสดงอาการที่บนใบแล้วค่ะพี่แจ๊คโรคนี้มันยังสามารถแสดงอาการได้บนผลพริกได้ด้วย
น้อยลง ใช่ ผลผลิต อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดสีเขียวใช่ไหมอาจจะมีสีเหลืองปนอยู่ในเม็ด
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อ โอเคเลย
อาการหงิกอาการเหลืองจะเกิดที่ผลได้เช่นเดียวกันนะคะขึ้นชื่อว่าไวรัสใบหงิกเหลืองใช่ไหมคะมันอาจจะไม่ได้เหลืองขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันก็ยังแสดงอาการเหลืองหรือว่าเขียวอ่อนเล็กน้อยมีลักษณะอาการใบหงิกใบลดรูปยอดหงิกทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตผลอาจจะหงิกผลอาจจะงอค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม อืม ก็ในกลุ่มของสารเคมีเนาะที่เข้ามาจัดการตัวแมลงหวี่ขาวเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นตัวบูโฟเฟซินนะครับผมก็อะเซทามิพริดซึ่งเราสามารถสลับกันใช้ก็ได้นะครับผมตัวนี้จะเข้ามาจัดการนะครับส่วนปริมาณการใช้นะครับต่อครั้งก็ต้องเป็นแบบตามฉลากที่กำหนดไว้เลยตามข้างกล่องหรือข้างขวดนะครับผมเนาะส่วนเวลาจัดการนะครับหรือเวลาฉีดพ่นนะครับผมก็จะเน้นช่วงเช้าเป็นหลักเช่นเดียวกันนะครับช่วงที่มีอุณหภูมิต่ำเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่เกิดปัญหา
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
toxic หรือปฏิกิริยากับตัวพืชเองความถี่ในการฉีดพ่นนะครับผมก็ช่วงแรกนะครับอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งก่อนแต่ว่าถ้าเราดูแล้วนะครับผมว่ามีการเข้าทำลายเพิ่มเติมหรือยังกำจัดไม่หมดหรือยังมีตัวแมลงค่อนข้างเยอะเนี่ย
อืม ค่ะ
สามารถเพิ่มความถี่ได้เป็นอาทิตย์ละ2ครั้งแต่หลังจากนั้นแล้วนะครับผมสักสัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ยครับผมก็ควรจะทิ้งระยะห่างเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะนอกจากโรคไวรัสใบหงิกเหลืองแล้วนะคะพี่แจ็คมันยังมีแมลงบางชนิดที่สร้างความเสียหายให้กับต้นพริกของเราเดี๋ยวนกพาพี่แจ็คไปดูว่าแมลงที่ว่านั้นนะคะมันคือแมลงอะไร อันนี้พี่แจ็คเห็นความผิดปกติของต้นพริกไหมคะ
ตอนนี้พี่เห็นก็คือลักษณะของใบที่ผิดปกติ
ลักษณะอาการเวลาที่พริกถูกไรแดงหรือว่าไรขาวเข้าทำลายนะคะ
อืม
ลักษณะของเขาเลยก็คือจะมีอาการใบเรียวลดรูปใบงุ้มลงถ้าเกิดไรเนี่ยมันเข้าทำลายเยอะๆค่ะพี่แจ็คมันจะทำให้ต้นพริกเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตมันอาจจะไม่ติดดอกแล้วก็ไม่ติดลูกให้เราก็ได้เจ้าตัวไรขาวหรือว่าไรแดงเนี่ยค่ะพี่แจ็คมักจะเข้าทำลายต้นพริกเราเนี่ยในช่วงที่เริ่มแตกยอดใหม่
อืม ใบอ่อน
ใบอ่อนใช่เพราะว่าไรสองชนิดเนี่ยเขาจะชอบตรงบริเวณที่อ่อนๆพี่แจ็คอย่าเพิ่งโยงเข้าตัวเองค่ะ
อ๋อ ไรชอบเหมือนพี่เลยนะ <laughs> โอเคโอเค
ก็คือพวกไรขาวแล้วก็ไรแดงเนาะมันมักจะชอบบริเวณตาดอกแล้วก็ยอดอ่อนของต้นพริกพอเวลามันเข้าไปดูดกินแล้วค่ะพี่แจ็คมันก็เลยทำให้พริกของเราเนี่ยแสดงอาการอย่างที่เห็นก็คือใบเรียวผิดรูปแล้วก็ใบงุ้มลงพวกตระกูลไรเนี่ยค่ะมันจะชอบสภาพอากาศค่อนข้างชื้นในช่วงที่ฝนตกค่ะทำให้ไรเนี่ยแพร่ระบาดได้ค่อนข้างดีแล้วก็ไปได้ไวด้วยเราอาจจะเด็ดทิ้งได้เนาะเพื่อที่จะให้ยอดใหม่ที่มันแตกออกมาค่ะแสดงอาการปกติได้
อ่าฮะ อ๋อครับผม ตัวที่สามารถช่วยกำจัดตัวไรขาวไรแดงได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มของยาของเพริดาเบนอาจจะดูความถี่ก็คือด้วยปริมาณของตัวแมลงเองตัวแมงเองใช่ไหมเราบอกพี่เมื่อกี้เราสามารถที่จะฉีดพ่นได้ประมาณอาทิตย์ละ2ครั้งแต่ถ้าเกิดมันน้อยลงไปแล้วก็อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้งนะครับผมซึ่งปริมาณการใช้น้องนกก็คือตามฉลากข้างขวดเลยที่ทางเคมีภัณฑ์กำหนดมาให้เราแต่ส่วนเวลาการฉีดพ่นนะครับอันนี้ขอเน้นหนึ่งเพราะว่ากลุ่มของเพริดาเบนเนี่ยมันเป็นยาค่อนข้างที่มีปฏิกิริยาทางร้อนพอสมควรนะครับควรจะฉีดช่วงอุณหภูมิต่ำๆเลยก็คือว่ามันจะได้ไม่เกิด
แมงค่ะ อือฮึ
toxic กับตัวใบพืชมันจะได้ไม่ไหม้เลยต้องดู
ค่ะ
ช่วงเวลาเป็นสำคัญด้วยครับน้องนก
นกเห็นทริคดีๆอีกทริคนึงนะคะในแปลงนี้เลยพี่แจ็คเดี๋ยวนกพาไปดูว่าทริคที่ดีนั้นน่ะคืออะไรแล้วก็สามารถป้องกันหรือว่าควบคุมแมลงชนิดไหนได้อีก
ได้ครับน้องนกเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ สิ่งนี้แหละค่ะพี่แจ็คที่นกบอกพี่แจ็คไปก่อนหน้านี้ว่าเกษตรกรเขามีทริคเล็กๆน้อยๆในการปกป้องหรือว่าป้องกันสวนพริกหรือว่าแปลงพริกของเขาให้ปลอดภัยจากแมลงวันพริกเขาใช้สารล่อค่ะถ้าศัพท์ทางวิชาการเขาอาจจะเรียกว่าฟีโรโมนนะคะแต่ว่าเกษตรกรทั่วไปอาจจะเรียกว่าสารล่อแมลงซึ่งเขาก็จะใช้สำลีเนาะจุ่มสารล่อแมลงแล้วก็ใส่ไว้ในขวดนี้ค่ะพี่แจ็คเพื่อที่จะล่อแมลงวันพริกตัวเต็มวัยแมลงวันพริกนะคะตัวเต็มวัยเพศเมียเนาะเขาก็จะมาไข่ไว้ที่ผลพริกค่ะมันไปเจาะแล้วก็ไข่ไว้อยู่ในผลพริกมันก็จะกลายเป็นตัวหนอนแล้วตัวหนอนเนี่ยมันก็จะชอนชัยกัดกินผลพริกทำให้ผลพริกของเราเน่า
ครับ อืม อืม อืม
ผลผลิตของเราก็ลดลงการป้องกันเบื้องต้นก็คือทำกับดักล่อเป็นการควบคุมปริมาณมันได้อีกทางหนึ่งนะคะนกและพี่แจ็คนะคะคาดหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะจะได้รับข้อมูลการป้องกันกำจัดโรคที่ถูกต้องถ้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาทางด้านโรคพืชนะคะอยากจะสอบถามสามารถสอบถามมาได้ทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะกับเมล็ดพันธุ์ตราศรแดง
ลองโอเค โห ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับผม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้นกและพี่แจ็คนะคะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนองค์ความรู้เพื่อเกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน